สายจีนนะคะอันนี้ล่าอีสานกับจีนเอากับพลาลังค่ะโป <laughs> ม,มีเชื่อกีนเลยแอสเซอร์วิดยูวีนัตฮาร์ใชร์นเวชเซฟ b ูบีโคไลฟ์ฟอร์แฮปปี้ชานี่ปาร์วิโ n o โนแชรอันไทยล้วอยู่กลาลังกินทองปลามาค่ะ <laughs> <Right. S 1> กินข้าววันนี้ได้ข้าวไรเบอรี่ไรเบอรี่ทุเดย์ and t t e egg, fried กไ r ก็ morning y e a h มอร์นิงกลอรี่โอเคแล้วก็อะไรนะปลาค่ะปลาปลากระป๋องอะค่ะ the macro and what they call macro and with แมลงสุดแกะจอกแกะและแคทลีนกินเลยแล้วก็ผักค่ะ e a ซิ simple today because เอเจ็คุกเทนมินิทกินเลยลูกอันนี้จะเอาอะไรเอาไข่เจียวนะ ไข่เคีย่ยวใช่ไหมลองกินอันนี้ก็ได้ลองเล้ยงกินไข่เกี่ยวบ่อยมากเออไข่เกี่ยวกินทุกวันดีเหมือนกันนะลูกไข่เกี่ยวมันมีประโยชน์แล้วทำอะอ่ะโอ,อ,อ,อเคเปวันจะุวันไหนโอเคเนี่ยมาทานไป เขานอกมากค่ะก็เลยกินยังยๆวันนี้น่ะไม่มีเวลาทำกับข้าวเยอะเด็ดเนม่เหนคุกกิ easy, ้งเบ e อนแเด็วันเดอร์มอนอีซ nice. so hey. so mm ีซิมเปวันอีควิ i กวันคลิกนี้เมื่อวันเดสกู๊ดะ so quick มันง่ายไงลูกออมโมเลยทุด t minute and เด a t วันจะ half in the ินเด็ดวันจะ easy อีอืม Just want ten seconds. Mm hmm. Can I know. Got plenty of. Hmm. Oh. Mm hmm. Come on. I'll grab some of those. Just move the plate, and I'll put it back. Yeah. Mm -hmm. Mm hmm. Okay. Yeah. Mm -hmm. mm -hmm. What's on the stove?

ตัวผัวคานกิน <Techn> กับ <ism> น <ani> ้ำพริกอร่อยกระสุนสั่นใช่ไหมอ๋มไม่เอาแต่นั้นออกยังเอาแต่นั้นออกได้มันออกได้แม้วก็กินได้หมดเลยหมอสไิดิดิกีันะสกแค่เท่า้สกดิไป All comes out anyway, I guess. Mm -hmm. Mm -hmm. <laughs> what is, <it>? <navy> it is. What is it? Mm -hmm. Means made of egg Bass, one, That's a of an egg. The egg a what a big one. Big one mm. crispy, these guys, isn't it? Mm. <exhales> เนี่ยอยาก้วอเคอิดนะสิดนะติก็ได้สามเมนูแล้วค่ะวันนี้ข้าวก็หุงรอแล้วก็ทำกลับรอ งเข่าขาแล้วก็เห็ดกับรอดเลยค่ะอันนี้เขาเจ้าของใครของลุงลูกยู่อ hmm. mm ังเคิอ๋ออังคนันนันเออฟอร์มายบาร์เฟเดไร์เดอะไรส์เอิเดอะวายลิโนเดอะวายลิโน่เขาขาปาเห็ด mm hmm. เป็นลู้ใม้ง If you have diabetic, bớt, recommend eating the uh, deep fry. Yeah. Mm. Because it's not much sugar. Mmm, it's mm. not good, really. mm. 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 oh, Have in the Ăn nhé. Tính học I you so what's that with the vegetable there, with the sauce? Is it Thai? It. Is it? Yeah. Mm, thai. thai. Thai, yeah. Mm. yeah. Nice. Mm. Seasoning pork and soya sauce. Think Sting your sauce. And this is our Ferrari, yeah, our new Oh yeah, it's so Ferrari. Okay. And our on truck. Mmm. Mmm. Mm. Mopane ตามรถทหารค่ะวันนี้ฟ o ลโ o เอ่อามิคายสเซเดีแฮมรอแฮมอ่ะอือะตามบท่านเลยค่ะนไปเร็วแต่เนามอ่ะพออันนี้กับอันนี้เป็นมือคออันนี้ตามให้ลูกตามบอท่านค่ขับเร็วดูความคิดเ้าเองคุณนฮมเสียพลังอือ

วันนี้เมนูง่ายๆแต่สุขภาพทั้งนั้นนะคะปลากระป๋องก็เป็นอาหารที่มีสุขภาพมีโอเมก้าดีเยอะเนาะข้าวไล่เบอรี่อีกผัดใส่อะไรนะปัดผักอุ้งก็อร่อยมีประโยชน์ใช่สุดเดย์คอร์ดเดนเทนคอร์ดแดนเทลเดบาร์สุดเดย์ฟอร์ดมิล พอดเลดเรเด่นแทนเด็ดบาทด <Really? S 2> mm hmm.